ด่าคนไทยเป็นคนขี้ขโมยนำวัฒนธรรมหมอลำไปขึ้นทะเบียน UNESCO สวัสดีครับช่องบ่าวต้นนะครับก็ วันเนี้ยมันมีข่าวเดือดเนาะมาประมาณสัก 2-3 วันแล้ว ในเว็บไซต์นะคือตอนเนี้ยบ่าวต้นยังไม่เห็นมีใครทำขึ้นมาของ YouTube อ่ะก็มีแต่ สำนักบางสำนักเนาะ ก็เลยบ่าวต้นก็เอามาพูดเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมหมอลำเนี่ยตอนเนี้ยเป็นข่าวที่คนไทยกับคนลาวทะเลาะกันเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียน UNESCO เกี่ยวกับหมอลำนะบ่าวต้นตามมาให้ดูบ่าวต้นเอามาจากเว็บไซต์ของ ลาว Culture เนี่ยลาว Culture and Art ศิลปะและวัฒนธรรมลาวเนี่ย เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เราไปขึ้นทะเบียน เนี่ยบ่าวเนี่ย ขึ้นทะเบียนหมอลำนะคือตอนเนี้ยไทยเนี่ยแต่ขึ้นทะเบียนหมอลำ ในสำนักวัฒนธรรมของ มหาสารคามเนาะจะเอาหมอลำเนี่ยขึ้นทะเบียนแต่คนเนี้ยประเทศลาวไม่พอใจบอกว่าหมอลำเนี่ยมันเป็นของลาวอย่างเดียวอย่างเงี้ยไม่ใช่ของคนไทยแต่บ่าวต้นบอกว่าเฮ้ยมันเป็นวัฒนธรรมร่วมนะ เป็นวัฒนธรรมร่วม ของไทยลาวอ่ะคือไม่ใช่คนไทยหรอกอ่ะถ้าจะพูดจริงๆเนี่ย วัฒนธรรมภาคอีสาน กับวัฒนธรรมของประเทศลาวมากกว่าเพราะว่าประเทศไทยเขาไม่มีวัฒนธรรมตัวนี้นะมันเป็นวัฒนธรรมของคนอีสานโดยตรงเลยนะเพราะว่าภาคอีสานน่ะสมัยก่อนนะถ้าบ่าวต้นจะ ย้อนประเด็นนะถ้าเอาแบบ ไม่ใช่นักวิชาการเอาเป็นแค่ความรู้ส่วนตัวนะพูดให้ฟังว่า คนลาวเขาวิจารณ์ว่าคนไทยเนี่ยไปขโมย วัฒนธรรมหมอลำเนี่ยเขามานะคนไทยเนี่ย หมอลำที่ประเทศไทยเนี่ยมันมีมานานแล้วมีประมาณตั้งนานแล้วตั้งแต่ สมัยเนี่ยแล้วเราอ่ะมีการพัฒนาของหมอลำเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะถ้าใครสังเกตอ่ะหมอลำประเทศไทยเนี่ยอ่ะมันมีคณะอะไรบ้างอ่ะเนี่ยเหมือนที่เห็นเนี่ยเป็นคณะใหญ่มากในประเทศไทยก็มีอะไร ศิลปินภูไทยระเบียบวาทศิลป์เพชรบ้านแพงอ่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงปฐมบันเทิงศิลป์อย่างเงี้ยของเสียงอีสานเนาะอ่ะแต่ก่อนมีเสียงอีสานเนี่ยเห็นไหม เนี่ยวัฒนธรรมประเทศไทยเนี่ยหมอลำประเทศไทยนี่มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะของประเทศลาวเนี่ยบ่าวต้นไม่ค่อยเห็นหรอกว่ามีในเป็นมีแต่วงเล็กๆเป็นของพื้นบ้านเนาะของประเทศไทยเนี่ยมันมีการปรับปรุงและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ คือวัฒนธรรมของเรากับของสปป.ลาวเนี่ยของบ้านเรานะภาคอีสานบ่าวต้นเนี่ยกับทางสปป.ลาวเนี่ย มันเป็นวัฒนธรรมที่มันกลมกลืนกันเนี่ยอย่าลืมนะว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ประเทศไทยนะบ่าวต้นจะย้อนประวัติอดีตหน่อยนึงแล้วกันถ้าจะเอาเล่าให้ฟังเนี่ยคือสมัยก่อนน่ะที่ยังไม่มีการแบ่งประเทศระหว่างประเทศไทยประเทศสยามกับประเทศลาวเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ไหนประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งแยกตั้งแต่อาณาจักรเลยตั้งแต่กรุงศรีอยุธยานะ มากรุงธนบุรี มา รัตนโกสินทร์มาสยามนะแล้วก็มาประเทศไทยส่วนประเทศลาวเนี่ยมันตั้งแต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยมันต้องมีอะไรมีชวามีล้านช้างแล้วก็ หลังจากล้านช้างนะมาไปแตกเป็นอีก4อาณาจักรตั้งแต่อะไร เวียงจันทร์หลวงพระบาง เมืองพวนแล้วก็เป็นจำปาสักเนาะเนี่ยแล้วก็มาเป็นพอหลังจาก รวมตัวฝรั่งเศสมายึดอำนาจไปนะฝรั่งเศสมายึดไปมันก็จะรวมเป็นอาณาจักรลาว พออาณาจักรลาวแล้วก็ฝรั่งเศสจากสงครามอินโดจีนฝรั่งเศสก็ยกเลิกใช่ไหมล่ะแล้วก็กลายเป็น ไอ้สปป.ลาวเนี่ยเป็นอะไรนะไอ้สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนาะมันก็จะแตกตัวไปส่วนบ้านบ่าวต้นเนี่ยถ้าเอาประวัติศาสตร์จริงๆนะ บ้านบ่าวต้นเนี่ยอยู่จังหวัดอุบลใช่ไหมพ่อเป็นคนจังหวัดอุบลแม่เป็นคนจังหวัดเลยเนาะจังหวัดอุบลเนี่ย มันก็จะเป็นถ้าจะเป็นแขวงนะไอ้คล้ายอาณาจักรเนี่ยก็คืออาณาจักรอะไรอาณาจักรจำปาสักเนาะอาณาจักรจำปาสักมันก็จะติดอยู่กับ สมัยก่อนนะที่เรายังไม่ได้แบ่งเขตเนี่ยคืออาณาจักรจำปาสักก็คือส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ประเทศลาวนะ ประเทศบ่าวต้นเนี่ยก็อยู่อาณาจักรจำปาสักก่อนที่ฝรั่งเศสจะยึดไปแล้วก็เอาไปรวมตัวเป็นอาณาจักรลาวอย่างเงี้ยเราก็อยู่ฝั่งนี้ไงเราไม่ได้ไปกับฝั่งนู้นด้วยไงคือบ่าวต้นน่ะคงโชคดีอ่ะที่ เราอาณาจักรของเราอ่ะทางเนี้ยไม่ได้เป็นไปย้ายไปพร้อมกับฝรั่งเศสที่ยึดไปแล้วก็เราก็อยู่กับสยามอยู่กับคนไทยอยู่กับกรุงรัตนโกสินทร์เนาะมันก็เลยโชคดีส่วนทางนู้นน่ะที่อยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงอ่ะ ฝรั่งเศสยึดไปเงี้ยพอฝรั่งเศสยึดไปปุ๊บ ไอเขาก็ไปอยู่กับฝรั่งเศสต้องกี่ปีอ่ะตั้งแต่รศ112อ่ะรัชกาลที่5แล้วก็อยู่กับฝรั่งเศส60ปีนะ อยู่กับฝรั่งเศส60ปีพอฝรั่งเศสสงครามอินโดจีนเนาะหลังสงครามโลกที่2ฝรั่งเศสก็ให้อิสระภาพเนาะมาเป็น ให้เสรีภาพมาปกครองตัวเองอีกเท่าไหร่72ปีเนาะแสดงว่า ไอ้อะไรวะล้านช้างออกจากประเทศไทยไปแล้วเนี่ยประมาณ132ปีนะ ล้านช้างนี่ออกจากประเทศไทยไปแล้ว132ปีนะ ส่วนพอออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะเนี่ย วัฒนธรรมที่เรายังอยู่อ่ะฝั่งทางนี้นะก็คืออาณาจักรไหนอาณาจักรล้านช้างอาณาจักรหลวงพระบางเนี่ย คนที่อยู่ทางนี้อ่ะเขาก็ยังสืบสานต่อยอดวัฒนธรรมของบรรพบุรุษของเรานะของอาณาจักรล้านช้างอยู่เนี่ย สืบสานต่อยอดเขาก็จะว่าเป็นไอ้ วัฒนธรรมของเขาคนเดียวไม่ได้เพราะว่าคนภาคอีสานเนี่ยเราก็ ใช้วัฒนธรรมตัวเนี้ยทั้งแคนทั้งหมอลำเนี่ยมาต้องนานแล้วนะเหมือนบ่าวต้นให้ดูอันนี้นะ นี่ ถ้าจะดูว่า ตั้งแต่สมัยเนี่ย นี่ เนี่ยสมัยรัชกาลที่5เนาะก็ยังมีเลย แคนวงใหญ่ของ ทหารเมืองอุบลราชธานีในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยอะยังมีเลยว่าเหมือนเราใช้แคนเนี่ยเหมือนสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะไปขึ้นทะเบียนเนี่ยประเทศลาวปี60ประเทศลาวไปขึ้น วัฒนธรรมตัวหนึ่งก็คือแคนนี่แหละเดี๋ยวบ่าวต้นอ่านให้ฟังนะว่า ที่มายังไงไงเห็นไหม ปี60นะลาวเคม ลาวเฮ UNESCO ขึ้นทะเบียนเสียงแคนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เงี้ย เว็บไซต์ของ องค์กรการศึกษา วิทยาศาสตร์และ วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UNESCO ประกาศว่าเสียงแคนของชาวลาวได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จาก UNESCO โดยระบุว่า เสียงแคนของชาวลาวซึ่งเป็นเครื่องดนตรีแบบเป่า ทำขึ้นจากการประกอบขลุ่ยหรือเลา หรือทำมาจากไม้ไผ่ที่มีความยาวต่างกัน เพื่อส่งเสียงที่แตกต่างกันและผู้เล่นใช้เป่าในเทศกาลต่างๆเนี่ย แม้ไทยก็ยังร่วมยินดีด้วยนะแล้วเราก็ไม่ได้ขึ้นไปขึ้นทะเบียนด้วยทั้งที่ วัฒนธรรมตัวเนี้ยถามว่ามันเป็นของใครบ้างมันเป็นของที่ใช้ร่วมกันนะระหว่างประเทศสปป.ลาวเนาะกับภาคอีสานเนี่ยคือเครื่องมือดนตรีชนิดเนี่ยมันมีทั้งของไทยและของสปป.ลาวนะเนี่ยเหมือนสมัยก่อนที่เขาเขียนไว้เนี่ยไหมเครื่องดนตรีประเภทเป่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมลักษณะแห่งความบันเทิงของชาวลาวและไทยภาคอีสานเนี่ยไม่ใช่ของไทยนะแต่เป็นของคนไทยภาคอีสานเสียงแคนลาวยังขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้โดยการศึกษาระหว่างวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมจาก UNESCO ความเก่าแก่ของแคนนั้น เชื่อว่ามี เป็นการพัฒนาแล้วตั้งแต่ 3,000-4,000 ปีจวบจนถึงปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมเราก็ยังไม่ไปบอกเขาเลยนะว่าเฮ้ยแคนเนี่ยมันเป็น ของคนไทยคนเดียวหรือว่าเป็นของ ลาวอย่างเดียวเพราะว่าการที่ขึ้นทะเบียนกับ UNESCO นี่คือขึ้นทะเบียนให้คนอื่นรู้ว่านะว่า มันมีวัฒนธรรมตัวนี้อยู่คือหมอลำเนี่ย หรือลาวเนี่ยจะไปขึ้นทะเบียนร่วมก็ได้เหมือนเสื้อตัวนึงเนี่ยเห็นไหม บ่าวต้นไม่ได้อันนั้นนะนี่ เห็นไหม เหมือนเสื้อคาบาย่าเนี่ยเห็นไหมเสื้อคาบาย่าเนี่ยมีขึ้นทะเบียนทั้งหมดเนี่ย เห็นไหม5ประเทศมีทั้งหมดอะไรไทยอินโดมาเลบรูไนสิงคโปร์เนี่ยเราก็ยังขึ้นทะเบียนร่วมกันได้เลยว่ามันเป็นศิลปะวัฒนธรรมร่วมกันนะเหมือนแคนเหมือนกันมันเป็นศิลปะที่จับต้องไม่ได้แต่ขึ้นทะเบียนไว้ว่ามันเป็นวัฒนธรรมร่วมกันบ่าวต้นก็จะให้รู้ว่า เฮ้ยไทยก็ไม่ได้ขโมยวัฒนธรรมของสปป.ลาวมานะคือแต่ก่อนวัฒนธรรมของเราภาคอีสานเนี่ยกับประเทศลาวเนี่ย มันเป็นวัฒนธรรมร่วมกันแล้วเราโดนแบ่งแยกโดยฝรั่งเศสแค่นั้นเองฝรั่งเศสที่อยู่ยึด ทางด้านขวาของแม่น้ำโขงออกไปส่วนทางด้านทางเนี้ยมันก็คือคนลาวอ่ะคนไม่ใช่คนลาวด้วยบ่าวต้นเป็นคนเรียกว่าคนล้านช้างหรือว่าอาณาจักร อาณาจักรไอ้จำปาสักเนาะเป็นคนจำปาสักอาณาจักรจำปาสัก ที่อยู่ฝั่งนี้แล้วไม่โดนฝรั่งเศสกลืนกินไปแค่นั้นเองเราก็ยังอยู่ฝั่งนี้อยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยคือเป็นการวัฒนธรรมที่เราใช้ร่วมกัน ใน เนี่ยบ่าวต้นก็เลยอธิบายว่า เฮ้ยเรา ไอประเทศลาวไม่สบายใจก็ไปขึ้นร่วมกับคนไทยก็ได้ว่า หมอลำเนี่ย เป็นวัฒนธรรมร่วมระหว่างไทยลาวก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่า ไม่ใช่ว่า เรามีการพัฒนานะไอ ของหมอลำเนี่ยเพราะเหมือนที่ต้นบ่าวต้นให้ดูว่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเรามีการพัฒนาเราไม่ได้เล่นแบบพื้นบ้านอย่างเดียวนะทุกวันเนี่ยเราเป็นระดับโลกเลยนะว่าเนี่ยหมอลำประเทศไทยเนี่ยเห็นไหม มันมีไม่ใช่มี วงเดียวด้วยเขาลงทุนเป็นแบบสิบสิบล้านร้อยล้านเนี่ยประเทศลาวก็มีไหมประเทศลาวก็มีการพัฒนาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยคือการบ่งบอกว่าเนี่ยคือวัฒนธรรม ของคนภาคอีสานนะที่มีการพัฒนาเนี่ยตั้งแต่กี่วงลงทุนเป็นหลายๆล้านเนี่ยบ่าวต้นอยากให้ดูว่าเนี่ยคือบอกให้โลกรู้ว่ามันมีวัฒนธรรมตัวนี้อยู่ถ้า ประเทศสปป.ลาวนะอยากให้ผู้อื่นรับรู้ว่ามันมีวัฒนธรรมตัวนี้อยู่ก็ไปขึ้นร่วมประเทศไทยก็ได้ส่วน ไอ้จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยอ่ะวัฒนธรรมลาวก็มาจัดแสดงอย่างนี้ก็ได้แบบประเทศไทยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จัดเวทีใหญ่ๆเงี้ยลงทุนไปสัก10-20 ล้านเหมือนที่เขาทำเนี่ยอ่ะเปิดการแสดงตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหมของอะไร ของแม่นกน้อยอุไรพรของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเงี้ยหรือว่าปฐมบันเทิงศิลป์ก็ได้เงี้ยคือนี่คือการพัฒนาของ วัฒนธรรมหมอลำของประเทศไทยนะเนี่ยคือการพัฒนาคืออย่ามองว่าเราอะมาขโมยวัฒนธรรมด้วยกันแต่เราคิดว่าเราอยากให้คนอื่นรับรู้ว่าเนี่ยคือวัฒนธรรมร่วมกันก็ได้ของประเทศไทยกับประเทศสปป.ลาวเป็น วัฒนธรรมภาคอีสานแล้วกันไม่ใช่วัฒนธรรมคนไทยหรอกมันเป็นของภาคอีสานเพราะว่า คนไทยเขามีวัฒนธรรมอย่างนี้เนาะมันเป็นวัฒนธรรมของภาคอีสานเนี่ยที่เราใช้ร่วมกันมากกว่าอย่างเงี้ยบ่าวต้นฝากไว้นะครับว่าเฮ้ยอย่าไปทะเลาะกันเลยเราไม่ใช่เหมือนเขมรน่ะ ที่เอาของไทยแล้วไปก๊อปไปทำเลยว่าเป็นวัฒนธรรมเขมรแต่ไอ้วัฒนธรรมพวกเนี้ยเราใช้ร่วมกันตั้งแต่แคนมีแคนมี กองยาวใช่ไหมล่ะแล้วก็มีหมอลำเนี่ย จะได้บอกให้โลกรับรู้ว่าเนี่ยคือวัฒนธรรมของ คนไทยภาคอีสานกับคนลาวก็ได้อะไรเงี้ยบ่าวต้นฝากไว้เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย บ่าวต้นก็บอกว่าบ่าวต้นเนี่ยก็ บรรพบุรุษก็ได้อาจจะเป็นคนที่มาจากฝั่งทางขวาของแม่น้ำโขงแล้วก็ย้ายมาอยู่ทางนี้หรือว่าเราอยู่ฝั่งทางนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นอาณาจักรหนึ่งของ ตั้งแต่รัตนโกสินทร์เนาะอาณาจักรอะไรนะไออาณาจักรจำปาสักเนาะบ่าวต้นอยู่ ไอ้ทางนี้ก็อาจเป็นอาณาจักรจำปาสักโดยที่ฝรั่งเศสไม่เอาไปด้วยอย่างเงี้ยฝรั่งเศสก็จะยึดฝั่งขวาแม่น้ำโขงไปแล้วก็เอาประชาชนไปอีกอีสานเนี่ยคนลาวอยู่เท่าไหร่อ่ะไม่ใช่คนลาว 100% หรอก ประเทศลาวทั้งประเทศอ่ะมีคนอยู่ประมาณ7ล้านคนเนาะแต่อย่าลืมนะว่าภาคอีสานเนี่ย เป็นคนอีสานอยู่ประมาณ22ล้านคนน่ะคิดดูว่า สมัยก่อนนะแต่ หนีความยากจนหนีความยากจนมาอยู่ฝั่งไทยเยอะขนาดไหนตั้งแต่สงครามเนี่ย สงคราม ตั้งแต่แบ่งแยกประเทศตั้งแต่สงครามพระเจ้าอนุวงศ์เนาะพระเจ้าอนุวงศ์ปุ๊บมีสงครามก็กวาดอยู่ฝั่งไทย โดนฝรั่งเศสอีกอ่ะย้ายรกรากจากฝั่งขวาของแม่น้ำโขงกลับมาอยู่ฝั่งไทย สงครามอินโดจีนก็ย้ายจากฝั่งลาวอ่ะมาอยู่ฝั่งไทยอย่างเงี้ยคนก็เลยอยู่ฝั่งไทยเยอะแค่นั้นเองอาจจะเป็นคนที่มีเชื้อสายเดียวกันนะบ่าวต้นบอกเลยว่าอาจจะมีต้นตระกูลน่ะ เป็นคนรุ่นเดียวกันแต่เราเลือกฝั่งแล้วเรามาแยกประเทศตอนสมัยเมื่อฝรั่งเศสแค่นั้นเองเราก็ กลายเป็นแยกประเทศระหว่างประเทศไทยกับประเทศสปปลาวเนาะเราก็เลยแบ่งออกเป็น สองประเทศทั้งๆที่ความจริงอ่ะเราใช้วัฒนธรรมร่วมกันแค่นั้นเองส่วนคนลาวที่บอกว่าคนลาวบอกว่าเอ้ยลาวทางด้านฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นลาวเขาเรียกว่าลาวอะไรวะ เป็นกบฏเป็นลาวที่ไม่ดีบ่าวต้นก็บอกว่าเราไม่ใช่คนลาวนะเราอ่ะเป็นคน ถ้าจะคิดถึงว่าสมัยก่อนก็คงเป็นคนล้านช้างอ่ะเป็นคนล้านช้างหรืออาณาจักรเนี่ยเป็นคนอาณาจักร เวียงจันทร์หลวงพระบาง จำปาสักก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าลาวเนี่ยก่อตั้งมาหลังที่จะมีการปฏิวัติแล้วก็เลิกระบอบนะเลิกระบอบกษัตริย์ หลังจากนั้นก็เป็น คอมมิวนิสต์เนาะเลิกระบอบกษัตริย์เป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้นไงการปกครองเราก็เลยไม่เหมือนกันแล้วเราก็เลยแบ่งแยกประเทศกันแต่ความจริงอ่ะวัฒนธรรมเราใช้ร่วมกันนะบ่าวต้นฝากไว้นะครับก็อย่าคิดมาก แล้วถ้าอยากไปลงก็ ไปลงทะเบียนร่วมก็ได้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของหมอลำเนี่ยจะได้เป็นให้บอกชาวโลกได้รู้ว่าเนี่ยคือวัฒนธรรมไทยอีสานไทยอีสานแล้วก็วัฒนธรรมลาวร่วมกันเป็นวัฒนธรรมของสองประเทศร่วมกันแล้วกันแล้วก็จะได้มีปัญหานะครับก็ผู้อื่นได้รับรู้ส่วนการพัฒนาเนี่ย ประเทศลาวก็อยากให้พัฒนาบ่าวต้นมีความจริงใจนะว่าถ้าประเทศลาวทำได้อย่างเงี้ย ก็จะเป็นการดีนะเป็นมีวงใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพราะบ่าวต้นยังไม่เคยเห็นวงที่ประเทศลาวใหญ่ขนาดนี้นะว่าเฮ้ยลงทุนไปถึง บางที50 ล้านก็มีนะ50 ล้าน100 ล้านก็มีเนี่ยการพัฒนาอย่างเงี้ยบ่าวต้นก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับของคนลาวแล้วกันว่าไปลงบัญชีไอ้ UNESCO ร่วมก็ได้ไปลงร่วมวัฒนธรรมร่วมก็ได้เงี้ยไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าคนไทยไม่ใช่คน คิดเล็กกินน้อยเขาเรียกว่าไม่คนคิดเล็กกินน้อยหรอกมีแบบการศึกษาเยอะอยู่อะไรเงี้ยไปลงวัฒนธรรมร่วมก็ได้เหมือน5ประเทศที่เราทำเสื้อเนี่ย เสื้อเนี่ย5ประเทศเนี่ยเราก็เห็นว่าอะไรเนี่ย เสื้อเนี่ยเคบาย่าเนี่ย5ประเทศเนี่ยใช่ไหมล่ะก็ไม่มีอะไรเนี่ยมีทั้งไทยอินโดมาเลบรูไนสิงคโปร์เนี่ยก็ยังไม่มีทะเลาะกันเลยเนี่ยวัฒนธรรมร่วมนะครับก็ วันนี้บ่าวต้นมีแค่นี้นะครับเจ็บคอมากนะครับฝากช่องบ่าวต้นด้วยครับสวัสดีครับ